ดีครับ
ครับ สวัสดีนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาสัมภาษณ์เนาะ มา เยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องแรงงานไทยเฮานะครับเนาะ มื้อนี้มายามพี่ตะวันนะครับเนาะ พี่ตะวันอยู่จังหวัดใดครับผม
ครับผม กาฬสินธุ์ครับ
อยู่กาฬสินธุ์
ครับผม
โอ้พี่มาญี่ปุ่นโดนยังครับพี่
อีก เดือนประมาณเดือน 7ก็สิ5 ปีครับ
โอ้อีก
เดือน 7อีก
กรกฎานี่ก็ครบ5 ปี
แม่นครับ กรกฎา
โอ้มาโดนแล้วตอนนี้ ของไอ้นี่เฮ็ดงานเกี่ยวกับหยังครับผม
เดี๋ยวนี้บ่ครับแตงครับ
ครับ เฮ็ดแตงกวา
แตงกวาญี่ปุ่น
เป็นเฮ้าแตงกวา
แม่นครับ
มีแนวอื่นบ่ครับได้เฮ็ดบ่
บ่มีเลยครับ มีแต่แตงกวา นายจ้างปลูกแต่แตง
ปลูกแต่แตงอย่างเดียว
ครับผม
โอ้ ลำบากแน่บ่อ้ายมาเฮ็ดงานอยู่ญี่ปุ่นน่ะ
อืม หม้องแรกลำบากเลย หม้องย้ายมานี่ก็สบาย
โอ้
นายจ้างใจดี
อ๋ออั่นแต่ก่อนอ้ายเฮ็ดอยู่ไสนี่
ใจดี อยู่ภาคใต้ครับ คากาวะ จังหวัดคากาวะ
แต่ก่อนเฮ็ดงานหยังอ้าย
โอ้ หลายอย่าง
ติ
อืม
เป็นบริษัทบ่หรือว่าเป็น
เป็นบริษัทครับ คนหลาย
เฮ็ดงานโรงงานแม่นบ่ครับ
บ่แม่นครับ งานเกษตร
งานเกษตรคือกัน
เกษตรคือกัน
โอ้ อยู่พุ่นอยู่3 ปี
3 ปีอะครับ
แล้วก็ย้ายมานี่
แม่นๆครับย้ายมาต่ออยู่
โอ้มาต่อนี่อยู่เดี๋ยวนี้นี่มาเฮ็ดสวนแตงแม่นบ่อ้าย
แม่นครับ แม่นๆสวนแตง
มาอยู่สวนแตง เป็นจั่งใดความแตกต่างอยู่พุ่นกับอยู่นี่
อืม
อยู่นี่
สบาย
สบาย
เออ นายจ้างใจดี
<laughs> โอ
บ่ร้าย้บ่ด่า
ครับผม
อืม
โอ้ดีเนาะ
อยู่พู้นเฮ็ดงานแบบ คือจั่ง แล่นเฮ็ด <chuckles>
ติ
แล่นเฮ็ด
อยู่พุ่นแล่นเฮ็ดเนาะ
นายจ้างเคี้ยวๆแหน่เขาแล่นเฮ็ดกัน อยู่นี่สำบาย
โอ้แต่ละหม้องแต่ละบ่อนก็บ่คือกันเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
มาอยู่นี่ก็ดี
แม่นครับดีดีนายจ้างใจดี
โอ้ รายได้เราล่ะครับรายได้เราเป็นจั่งใดแหน่มาอยู่นี่
อืม ก็สมกับที่เราเฮ็ดเนาะ มันก็บ่ได้หลายปานใด มันก็บ่ได้หลายปานใด
อืม
ก็อยู่พู้นก็เฮ็ดคักก็ได้ ก็พอได้ ได้หลายแหน่ แต่มันก็หนัก มันเมื่อยเรา
ได้เงินเป็นจั่งใดทางพู้น
ก็โอเคอยู่ แต่ว่ามันก็
ลำบาก
เมื่อย เออ ลำบากบ่เคยเฮ็ด
อยู่นี่รายได้ก็โอเคแม่นบ่อ้ายอยู่นี่ไคแหน่เนาะ
ถ้าเราประหยัดใช้ เออ โอเค อยู่ได้
โอ้อยู่ได้เนาะ
อยู่ได้ อาศัยเก็บน้อยเนาะ
บ่องพักบ่องเซาอ้ายดีบ่อยู่เนี่ย
ดีครับ ดีดี
โอ้นี่บ่อยู่ห้องนี้เลยเนาะอ้ายเนาะ
ครับ ครับผม
โอ้เป็นอพาร์ตพี่น้องครับเพิ่นอยู่ห้องพักดีดีตั่ว รายได้ ทั้งหมดที่อ้ายได้รับนี่ต่อเดือนประมาณคร่าวๆให้พี่น้องได้ฟังแหน่อ้าย
ก็ช่วงมีงานก็ราวๆ 16-17 ไปครับ หักแล้ว
หักค่าห้องค่าทุกอย่างแล้วแม่นบ่อ้าย
แม่นครับ ภาสงภาษี นิกกิ้ง ฮอกเก็น ค่าห้อง ค่าข้าว เป็นบางเดือน
หักทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเหลือประมาณ16
ทุกเดือน
17
แม่นครับ 16-17
อืม
ถ้าบ่ได้เลยก็อาจสิ 12
อืม
เจอหักหลายหลายเหลือ 12 เลย
ก็มีคือกัน
เออ มีคือกัน แต่ว่าเราก็อาศัยประหยัดใช้เอา
โอ้ เนาะครับเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเป็นตัวเลขจักบาทเนาะพี่น้องเดี๋ยวผมขึ้นให้พี่น้องเบิ่งครับผม เงินไทยกับเรทปัจจุบันเนาะช่วงนี้เรทเงินก็บ่ค่อยดีปานใดหน่อยเนาะ
แม่นครับแม่น
อืม
24ลงไปเท่าใด24
อืม
เพิ่งเคยเจอ
<laughs> แต่ก่อนก็เรทเงินดีเนาะ
อืมแม่นอยากให้พอ
เดี๋ยวนี้ครับ
30แหน่เนาะ
เรทเงินเดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยดีปานใด
อืม
ครับเอามีหยังฝากถึงพี่น้องบ้านเฮาไว้ ผู้ที่กำลังสิมาเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ เมืองนอกเมืองนาหรือว่าเฮ็ดงานอยู่บ้านเฮา
ครับครับผม
อยากให้ อ่า
ก็สอบถามหลายๆถ้าสิมาก็เลยศึกษาให้ดีๆ
ครับผม
ศึกษา ศึกษาเป็นแนวทางศึกษา เฮ็ดงาน นำคนเก่าๆพยายามถามเขา ว่ามันเป็นจั่งใด
อืม ครับ
มันเป็นตามาบ่
ครับ <laughs> เออ
<chuckles> จั่งซั้นล่ะครับ ถามเขาหลายๆก่อนสิมา
ครับผม
ครับๆอือ
ให้มาถูกต้องเนาะอ้ายเนาะ
แม่นๆ
คันว่ามาบ่มีวีหรือว่ามาแบบผีน้อยช่วงนี้ก็อยู่ลำบากแหน่แม่นบ่ครับ
อืมอยู่ลำบาก
อืม
ได้ยินว่านอนกองกันก็มี <chuckles>
<laughs> ครับ
ครับ
เอา เอาครับผมขอบคุณพี่วันหลายๆนะครับเนาะครับในมื้อนี้ครับผม
ครับๆผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ให้ความรู้ในมื้อนี้ครับ
ที่มาเยี่ยมมายาม
ครับผม
ครับๆขอบคุณครับ
เอาขอบคุณพี่น้องครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องตรงร่องนะครับมื้อหน้าสิมีหยังมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมอีกอะติดตามด้วยนะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีคร
ครับผม คัรับสวัสดีครับ
บ